สวัสดีครับ สวัสดีสุภูทุกคนครับ นี่อยู่กับช่องเหมียวบาสพาเพลิน นี่พาเบิ่งบรรยากาศไถนาให้ลูกค้านะครับเนาะ นี่เพิ่นไปขยับรถไหนครับ มือใหม่กับมือใหม่หัดถอยรถ นี่ก็ ใส่เกียร์เตานะครับเนาะใส่เกียร์เตากับศีรษะ ซากับมือใหม่กับครับใดครับ มันบรรยากาศ วันนี้ก็ ฟ้าฝนก็มืดมาแล้วนะครับเนาะ ตกบ่เนาะ มาไถ ไถกับดินยังแก่นอยู่ครับ ว่าฝนตกบ่แห้ง พอละ จอดไว้นั่นละ บรรยากาศนี่ก็ลูกค้าเนาะ เห็ดถางงามใหม่เพิ่นนำครับ นี่ครับ ถางนำครับ ถางงามใหม่ลูกค้านำเพราะว่าการบ่ถางถึงยามเกี่ยว เพื่อสิได้เกี่ยวเขางาใหม่พวกนี้ก็ มันก็สิล่ำออกมาในงานหน้าครับ รถเกี่ยวก็เกี่ยวบ่ได้อีก วันนี้ก็ต้องไถ ไถไว้ส่ำนี้ก่อนกับถางงาใหม่ออกมากองไว้แบบนี้ครับ กัน เมาสิถางก่อนไถมันก็สิกรีดเมาอีกครับถึงเวลาเมาไถเนาะ นี่เมาก็ถางไว้ เมาไถผ่านไปแล้วเมาก็กองไว้นี่ เดี๋ยว ลูกค้ามันก็สิ มาจุดเองครับแต่เพิ่นให้ถางกองไว้เพิ่น เป็นลูกค้าประจำครับเพิ่นใช้บริการทุกปีครับแต่ขับรถมาครับ ทางนี้ก็ เพิ่นก็ จ่ายค่าแรงครับเพิ่นก็ให้ค่าแรงต่างหากเนาะครับบ่ได้เกี่ยวกับค่าไถ เพิ่นว่าถางให้ยายแน่เพิ่นนะ มาถาง เพราะว่า หน้าพื้นนี่ มันเป็นหน้าติดบ้านเนาะครับนี่ คันฝนตก ฝนตกส่ำใดส่ำหนึ่งก็น้ำมันก็สิไหล เป็นทางน้ำไหลลงมาจากบ้านจั่งซี้นะครับ มันก็สิมีน้ำไว เพิ่นก็เลยต้อง เฮ็ดไวครับหน้าพื้นนี่ประมาณสิบไร่ นี่ครับ พาเบิ่งบรรยากาศ อันนี้การไถก็ การไถก็มีหลายแบบครับนี่ อันนี้ก็ ไถเปิดออกครับนี่ก็เพื่อสิแหวกกลางนะครับนี่ ให้บงกลางมัน ให้บงกลางต่ำนะครับ พาเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ เราไถแบบนี้ก็ บงกลางก็สิต่ำนะครับแล้วก็ไถเปิดออกเปิดออก นี่ครับ แต่กัน งานใดที่ว่า เพิ่นต่ำบงกลางเพิ่นต่ำแล้วเราก็ไถเข้าครับ แต่ละงานบ่คือกันครับก่อนสิไถก็เบิ่งครับพื้นที่ ครับเบิ่งบรรยากาศเนาะ ฝากติดตามฝากกดไลค์เป็นกำลังใจส่งเหมียวบาสพาเพลินด้วยครับเด้อพบกันคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ